สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วเนาะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคน วันนี้นะคะ แดดดีนะคะ ชาวนาญี่ปุ่นก็จะเริ่มทำนากันแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมนะคะ วันนี้นะคะ เชียงใหม่เคโกะจะไปไหนทุกคน วันนี้นะคะ เชียงใหม่เคโกะจะไปขุดหน่อไม้นะคะทุกคน ขุดหน่อไม้นะคะ ขุดหน่อไม้ญี่ปุ่นนะคะทุกคน เรากำลังจะเดินทางขึ้นเขาไปเนาะ はい、皆さん、こんにちは。今日は Chiangmai Niigata Keiko Channel は日本にいるですよ。今日はね、これからの山の方に行ってから、これからタケノコ取りに来てますです。皆さん、これから見てくださいね。今のそろそろの山着いたですね。ค่ะทุกคน ดูบรรยากาศทางที่เราจะไปขุดหน่อไม้นะคะทุกคน ดูบนเขาโน่นนะคะ หิมะยังมีเกาะอยู่เลยนะคะ ยังไม่ละลายหมดเลยนะคะทุกคน ยังมีนะ ขาวๆ ตรงโน้นนะคะทุกคน はい、皆さんね、今ね、そろそろの山着いたですね。あと、まだ山の方にまだ雪ありますですね。今日はいい天気ですよ、皆さん。วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้ว ก็ไม่เชิงเขานะคะ เชิงอยู่ตีนเขานะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคน พอเข้ามาในป่านะคะทุกคน ก็เจอแล้วนะคะทุกคนนะคะ เจอหน่อไม้แล้ว หัวโตๆ หัวใหญ่ๆ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ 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 硬いですね。はい、皆さん、タケノコあったよ。硬いですね。โอ้ แข็งมากค่ะทุกคน โอ้ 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 งาม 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 ได้ไปแล้วหนึ่งหัว ข้างหน้าอีก เออ โอเค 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 เออ
いっぱいあるよ。
เออ こっち โอ้ เยอะมากทุกคน เยอะมาก こっち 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 โอ้
痛い痛い痛い。
เออ 待ってね。
いやいや。いや、さあさあ。
อ๋อ
痛いよ。
โอ้ย หนามเยอะมาก แข็งมากทุกคน อ๋อ โอเค โอเค ตรงนี้ออกเรียงกันเลยสามหน่อ สามหน่อทุกคน โอ้ こっち 三つ เออ หน่อไม้เพิ่งจะออก เพิ่งจะโผล่ค่ะ จากดินนะทุกคน ปีนี้อากาศมันร้อนไวอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะทุกคน เราจะขุดไปเยอะๆ นะคะทุกคน อ๋อ โอเค ค่ะทุกคน ดูไอ้ดงป่าไผ่เลยนะคะทุกคน เห็นป่ะ โอ้โห เนี่ย เข้าไปข้างในเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะคะทุกคน แต่เราก็จะพยายามเข้าไปถ่ายให้ได้นะคะทุกคน ดูเห็นไหม ตามไปค่ะทุกคน ตามไป โอ้ どう？いっぱい เยอะไหม เยอะไหม โอ้ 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 ชันมาก โอ้ โอ้ย 危ない โอ้ โอ้โห ชันมากทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห มีแต่หน่อใหญ่ๆ อ่ะทุกคน ข้างล่างอ่ะ โอ้ย นะคะ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอปิดกล้องไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างล่างให้ทุกคนดู ค่ะทุกคนมาดูหน่อไม้ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนดูสิ ซุนแต่ละหน่อนี่ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย นี่ดิ นี่แบบยังไม่แก่นะทุกคนนี่แบบอ่อนๆเลยนะ <laughs> สามหน่อเรียงกันเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราจะขุดหน่อเนี่ยหน่อไม้ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยมันออกติดติดกันเลย ทุกคนดูสินะ ออกติดติดกันเลย ตั้งหลายหน่ออันนี้โอ้โหหน่อใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนเราจะเอาไปหมดเลยนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราไม่ใช่ว่าดูแล้วแบบนี้จะแก่นะคะ ทุกคนมันไม่แก่นะคะ ข้างในคือหัวมันใหญ่นะคะ มันอุดมสมบูรณ์นะคะ มันก็จะขึ้นมายาวหน่อยนะคะ ทุกคนแต่ข้างในเนี่ยมันอ่อนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดไปหมดเลยนะはい皆さん日本のタケノコですよ。すごい大きいですよ。皆さん見て見て。 <laughs> すごいですよ。はいโอเค เอาละค่ะ จัดการขุดเลย โอ้โห
やっぱりだわ。
โอ้ เออโอ้หักคนหัก
これはダメだな。
เออ 大丈夫大丈夫大丈夫取ってて
ダメだよ。
おお上上上までเออเออ
これ
เดี๋ยวเราจะขุดแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปฝากน้องๆ คนไทยเอาไปทำหน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนก็จีหน่อยสเกมโนยาเตลุเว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 
これ
เออฟันข้างบนเลย เออโซ่โซ่โซ่
ダメだ、硬い。
เออเออเออโอเคโอเค เนี่ยเห็นไหมได้ละทุกคน
大丈夫か。
ได้จะมือคนสเกมโนเดี๋ยวเราจะเอาไปทำหน่อไม้ดองนะคะ ทุกคน
いい
เอาให้น้องๆไปทำหน่อไม้ดองนะคะฮะเออเออเอออึ๊บอึ๊บว้าวโอ้สุดยอดทุกคน
青いわ。
あいいよそのままเออเออเออเนี่ยはい
こんなに大丈夫か、これも。これも
はい
いい
はいโอเคโอ้โหค่ะค่ะทุกคน โอ้หน่อใหญ่มากสามหน่อเนี่ยจะเอาไปทำหน่อไม้ดองนะคะ ทุกคนเนื่องจากหัวมันยาวเนาะ
うん、これいっぱいある。
โอ้เยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนตรงนี้เป็นดงเลยเป็นดงเป็นดำเลยนะคะ ทุกคนโตค่ะทุกคนตรงนี้เยอะมากนะคะ ทุกคนเป็นดงเลยค่ะ ดงหน่อไม้ โอ้โห ขึ้นเพียบเลยอ่ะ ทุกคน เออ ออกติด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 กันเลยทุกคนเอ้ยทุกคน โอ้โห ขุดอย่างมันเลยอ่ะวันเนี้ยนะคะ ทุกคน โอ้โห
なんだ
เออเออ โอ้โห ปีนี้อากาศร้อนไวนะคะ หน่อไม้จะขึ้นไวอ่ะทุกคน ขึ้นไวแล้วก็ไอเขาเรียกอะไรนะโผล่จากในดินไวมาก ว้าว เยอะมากทุกคน เป็นดงเป็นดำเลย เออ ขึ้นเยอะมาก โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆทุกคน สามีขุดมันเลยทุกคน โอ้โห เยอะจริงๆ ข้างหน้า ข้างในเนี่ยใช่หมดเลยอ่ะทุกคน ดงหน่อไม้จริงๆเลยค่ะทุกคน ขึ้นเพียบเลยอ่ะ ว้าว หัวงามๆโตๆ เออ หัวใหญ่ๆ โอ้โห ค่ะ ดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุกคนนะคะ แต่เราอยู่ในดงไผ่เนี่ย โอ้โห อากาศเย็นมากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนเราขุดกองกองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระสอบมาใส่เนาะ แล้วทุกคนเยอะมาก เอาไปแจกเพื่อนๆนะคะ ทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราจะขนไปก่อนนะคะ รอบแรกนะคะ โอ้โห ใหญ่มากทุกคน โอ้โห เราจะขนไปก่อนรอบแรกนะคะ ทุกคน เพราะงั้น เราจะมาขุดอีกรอบนึงนะคะ เอาละค่ะทุกคน ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เห็นดำๆตรงโน้นอ่ะ ใช่หมดเลย หน่อไม้นะคะ ทุกคน เอาละ ตอนนี้ดูสามีจะขนขึ้นมาข้างบนได้ไหมเนี่ย พยายามหน่อยนะคะ 一生懸命やって อ๋อ มาแล้วค่ะ มาละ นี่ค่ะทุกคน ถ่ายด้านนอกให้ทุกคนดูนะคะ ดงหน่อไม้นะคะ โน่นค่ะ ยาวไปถึงโน่นนะคะ ใช่หมดเลยนะคะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว รอบแรก <laughs> มาแล้ว วันนี้ก็จะขุดไปเยอะๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนมาดูผลงาน เราขุดหน่อไม้มาเยอะเลยนะคะทุกคน เต็มหลังรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปให้เพื่อนๆกินเนาะ นำไปแจกกัน ให้ทุกคนได้กินกันทุกคนเลยนะคะทุกคน ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดนะคะ เยอะมาก เอาละค่ะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะ เรา สวัสดีค่ะ เอาหน่อไม้มาฝากน้องๆคนไทยนะคะ ที่อยู่ที่
เอาจะเอาจักหน่อยก็
เอา
เอาไป
ที่ในจังหวัดของเรานี่เองนะคะทุกคน
ฉันจะเอาหน่อนี้
อ๋อ เยอะแยะเลยนะคะทุกคน เอาลงเลย เอาลงเลย
ฉันจะเอาหน่อนี้
เอาลง เอาลงเป็นกระสอบเลย
โอ้ย เอาลงเป็นกระสอบเลย
เอาลงไปเลย นะ วันนี้ก็น้องๆ เป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน แดดดีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แดดดี น้องๆเขาก็จะมาตำส้มตำกินกันนะ พอดี หน่อไม้เยอะมาก อันเนี้ย นี่อีกอ่ะ อีกอันหนึ่ง อีกหัวหนึ่ง แบ่งกัน แบ่งกัน เอาไปเอาอีก นั่นแหละ เอาหางยาวๆนะ เอาไว้ทำหน่อไม้ดองอ่ะ พี่เอามาให้อ่ะ
ไหน ไหน ไหน
นี่ไง นี่ไง ก็ที่เอาลงไปเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ เอา เหลืออีกหางหนึ่งน่ะ
อันนี้ก็ของอีปัดเด้อ
นะ ปัดเอาแกงกระด้างออกมาโชว์หน่อยดิ ที่แกงกระด้าง เดี๋ยวที่จะทำวิธีทำให้
พี่อย่าเพิ่งไปเลย เด็ก